สวัสดีครับผมบ่าวนิพล คำตากล้าครับ มื้อนี้ผมได้ พัสดุครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะ คาดว่าจะเป็นยาที่ พี่ อ่านชื่อแล้วเนาะครับออกนามจักหน่อย พี่มณฑลมณีโชติครับ ส่ง มาให้แต่เพิ่นบ่ระบุ ที่อยู่เพิ่นครับ ก็ขอขอบคุณพี่ มณฑลมณีโชติครับที่ส่ง ยา เดี๋ยวบ่าวนิพนธ์สิแกะ มาเว้าเรื่อง กรดไหลย้อนพี่น้อง ที่เป็นอยู่กรดไหลย้อนโรคกระเพาะเนี่ย กรดไหลย้อนเนี่ยโรคที่ ผมเองมองข้าม ผมจริงๆผมเป็นกรดไหลย้อนมาโดน แล้วครับ มีปัญหาท้องอืดมี ปัญหามาโดนแต่เฮาก็คิดว่ามันเป็นโรคที่เป็นโรคกระเพาะเป็นโรคกรดไหลย้อนธรรมดา ผมก็เลยปล่อย คือรักษาตามอาการครับคือเป็นท้องอืดก็ไปซื้อยาแก้ท้องอืดมากิน ถ้า เป็นแน่นๆท้อง ก็จั่งไปซื้อยาอีโน่มากินจังซี่นะครับไปซื้ออีโน่ไปซื้อกาวิคอนมากิน บ่คิดว่า พอมื้อหนึ่ง มันเป็นหนักเข้าหนักเข้านี่ผมได้ ขอขอบคุณป้า ที่ส่ง ข้อความมาหาบ่าวนิพนธ์ขอบคุณคุณน้า อยู่ใน เพิ่นส่งข้อความมาหาส่งตัวยามาบอก ขอบความ แล้วก็ ขอบคุณคุณพ่อ อีกท่านหนึ่งครับที่โทรมา แลกเปลี่ยน ความรู้ พ่อโทรมาให้ความรู้ เกี่ยวกับ เรื่องหัวใจ การเช็คว่าเจ้าของเป็นหัวใจหรือบ่เป็นหัวใจเบื้องต้น ผมสรุปได้ดังนี้ครับว่า พ่อเพิ่นว่าจากประสบการณ์ที่เพิ่นไปตรวจ มาหลายหม่องบ่เจอครับ สุดท้าย คือความมั่นใจของเพิ่นเพิ่นก็เว้าให้หมอผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจฟัง หมอด้านหัวใจเพิ่นก็เชื่อ สุดท้ายเพิ่นไปฉีดสีครับฉีดสีแล้วก็เจอเส้นเลือดหัวใจตีบเส้นหนึ่ง เพิ่นก็ได้เว้าประสบการณ์ได้เว้าให้บ่าวนิพนธ์ได้รู้ เพิ่นบอกอยากรู้บ่ยากใส่เกิบใส่รองเท้าดีๆไปแล่น แล่นให้เมื่อยๆ คันมันเจ็บจี๊ดแน่นเข้ามา ลาขึ้นมาไททอยมาหากาม นั่นคือหัวใจแน่นอนคุณพ่อเพิ่นบอก แล้วก็คันแม่น เฮานั่งอยู่ลุกขึ้นจั่งซี้ลุกขึ้นเลยบ่ได้ หรือว่า เวลาเราอาบน้ำแล้วเราก้มใส่กางเกงในจั่งซี้บ่ได้ สันนิษฐานว่าหัวใจก็ขอขอบคุณครับสำหรับความรู้ ที่โทรมา บอก บ่าวนิพนธ์ แล้วก็คุณป้า แล้วก็ FC หลายท่านครับที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ ส่งข้อความ ส่ง ข้อมูลหลายๆอย่างมาหาบ่าวนิพนธ์ครับ แล้วเพิ่นก็เว้าเรื่อง <coughs> มี 2-3 ท่านที่เว้าเรื่องกรดไหลย้อนที่เพิ่นเป็นแล้วก็ โดยเฉพาะพี่ท่านนี้ฮะพี่ที่ส่งเพิ่นส่งตัวยามาให้ เพิ่นว่าเพิ่นเป็นแล้วเพิ่นไป แอดมิดไปขอไปตรวจฮอด4เทื่อ บ่เจอหยังจน ได้ไปหาจิตเวชนี่ครับ ความที่มันโรคที่เฮามองข้ามบ่าวนิพนธ์ก็มองข้าม แล้วก็มีคุณน้าท่านหนึ่งส่ง ข้อความมาหา ว่า ให้ไปเบิ่งรายละเอียด ให้ไปเบิ่ง จากคุณหมอณัฐ พิมพ์เข้าไปว่ากรดไหลย้อนแต่กี้บ่าวนิพนธ์ก็บ่ได้สนใจคิดว่ามันธรรมดาครับ แต่พอมาเป็นมาแล้วนี่ มันบ่ธรรมดาพี่น้อง กรดไหลย้อนนี่ผมจากฟังหมอณัฐมาผมสรุปได้ กรดไหลย้อนเฮาจะมี3ระยะครับระยะแรกก็คือเป็นกระเพาะธรรมดากับระยะที่2ก็คือลำไส้ มันบ่ดีแล้ว กับระยะที่3เนี่ยขึ้นมาจุกที่ข้อแน่นหน้าอกเนี่ยคือ หนักแข้งแล้ว ของผมนี่น่าที่จะอยู่ระยะที่3ก็คือ กระเพาะ ตับม้ามนี่เริ่ม บ่มีประสิทธิภาพในการย่อยการทำงานแล้วเฮ็ดให้ การดูดซึมสารอาหารเลือดจึงบ่มีสารอาหารพี่น้อง เฮ็ดให้อ่อนเพลียเฮ็ดให้สิเป็นลม เฮ็ดให้บ่มีเหี่ยวมีแฮง ก็คือนี่แหละครับอาการบางทีเหงื่อออก ตามมือตามเท้า นี่ครับ จากโรคที่ผมคิดว่าเป็นโรคกระเพาะเป็นโรคกรดไหลย้อนธรรมดาเนี่ยมันบ่แม่นเลยจริงๆแล้วบ่แม่นพี่น้องถ้าพี่น้องเป็นเริ่มแรกเนี่ยให้พี่น้อง ดูแลเจ้าของครับ รายละเอียดขั้นตอนพี่น้องเข้าไปเบิ่ง อยู่ใน YouTube กดเข้าไปก็ได้ครับกรดไหลย้อนโรคกรดไหลย้อนครับหมอณัฐเพิ่นสิให้รายละเอียดกระจ่าง ในการปฏิบัติตัว สุดท้ายผมก็ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตได้เรียนรู้ว่า บ่ เล็กๆน้อยๆเราก็บ่ควรมองข้ามครับจริงๆผมคิดว่ามัน กระเพาะเป็นธรรมดาโรคกระเพาะโรคธรรมดา อาจจะมาแกะ ของ พี่มณี พี่มณฑลมณีโชติครับเพิ่นส่งมาให้ เดี๋ยวผมแกะเบิ่งนะครับ แกะมือแกะเลยพี่น้อง ครับ พอดีเพิ่นเป็นก่อนเพิ่นเป็นมาก่อนเพิ่นว่าเป็นมาโดน ไปหาหมอ4-5เทื่อตรวจบ่เจอหยังเลย จนเครียดจนได้ไปหาจิตเวชครับเพิ่นก็เลยเข้าใจแล้วเพิ่นเว้าอาการโทรมาคุยกับบ่าวนิพนธ์นี่อาการเดียวกันเบิดเลยพี่น้อง นี่ครับก็เป็นยา ยับยั้งการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารรับประทาน1เม็ดวันละ2ครั้ง อันนี้ เป็นยา ลดกรดในกระเพาะ เพิ่นว่าตัวยานี่ดี โอมีปาโซนบ่ครับโอมีปาโซน เพิ่นว่าตัวยานี่ดีเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยส่งมาให้บ่าวนิพนธ์กับ จากประสบการณ์เพิ่นครับ กับ โอ้เพิ่นซื้อขวดใหญ่มาให้เลย แอนตาซินเยล ส่งยามาให้บ่าวนิพนธ์ ขวดใหญ่หนึ่งกับห่อหนึ่ง จากประสบการณ์มันเป็นเพิ่นว่ามันกิน2ตัวนี้แล้วก็ ใส่ระยะเวลาก็ดีขึ้น ก็ขอขอบคุณครับขอขอบคุณพี่อีกครั้งหนึ่งครับที่ส่งยามาให้บ่าวนิพนธ์ แล้วก็ มีแนว วิธีการรักษาการปฏิบัติตัวตามคุณหมอนัดแนะนำ กะพี่น้องเข้าไปเบิ่งรายละเอียดได้ครับ ก็ขอบคุณคุณน้าที่ส่งรายละเอียดมาให้ส่ง ตัวยาตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่เราต้องไปซื้อ เพราะว่าระยะนี้ต้องฟื้นฟูแล้วต้องให้สารอาหารแก่ร่างกาย ต้องให้ บำรุงเลือดให้มีสารอาหารก่อน แล้วก็มากระตุ้นกระเพาะให้ทำงาน แล้วก็ ขับจุลินทรีย์ที่มันบ่ดีออกจากร่างกายเพิ่นก็มี ขั้นตอนตามแพทย์แผนไทยอันนั้นตาม ใส่ตัวยาแพทย์แผนไทยพร้อมแต่ว่าตัวนี้ก็ พี่เรารักษาแบบนี้ก็หาย ก็ ก็แล้วแต่พี่น้องครับว่าพี่น้อง สนใจที่จะรักษาแนวทางใด ต้องเบิ่งกันครับต้อง ไปเบิ่งอยู่ในช่องคุณหมอนัทนะครับว่าเฮาเป็นขั้น1ขั้น2ขั้น3เฮาสิได้รู้ รายละเอียดในการปฏิบัติตัวพี่น้อง กรดไหลย้อนเนี่ยเป็นโรคที่ บ่ควรมองข้ามครับเพราะว่า เป็นหนักๆนี่ คือร่างกาย ผมไปจากตะกี้บ่สนใจไปหาสนใจหาข้อมูลมาเนี่ยคนที่เป็นคักน้ำหนักลด20โลก็มีนะครับ เพราะว่าร่างกายนี่มันกินหยังเข้าไปก็คือมันบ่ได้สารอาหาร กระเพาะนี่ คือเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดงานบ่ได้แล้ว เฮ็ดงาน ก็บ่ดูดซึมสารอาหารนะครับบอกง่ายๆนี่แหละครับพี่น้องครับก็ให้พี่น้อง ดูแลสุขภาพเจ้าของครับ เล็กๆน้อยๆว่าเป็นโรคกระเพาะเล็กๆน้อยๆก็รักษาแต่เบื้องต้นอย่าให้มันเรื้อรังคือบ่าวนิพนธ์คิดว่าโรคกระเพาะคงบ่มีหยังก็อยากกินหยังก็กินครับเผ็ดก็กินดิบก็กินกินไปทั่วทีปเลย โดยบ่ได้สนใจตัวเจ้าของบ่ได้คิดว่ามันสิ เป็นรุนแรงขนาดนี้แต่สุดท้ายแล้วก็ได้ประสบการณ์ในการเรียนรู้ หลายๆอย่างครับในการดำเนินชีวิต สุดท้ายก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอขอบคุณพี่มณฑล ที่ส่งยามาให้ขอบคุณคุณหน้าส่งข้อมูลมาให้ขอบคุณ คุณพ่อที่โทรมาแชร์ในเรื่องของ เกี่ยวกับหัวใจขอบคุณอ้ายน้อง พี่น้องสุขุสุคนครับ ขอบคุณครับ